AGV Misano K สาม สองพันสิบห้า นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับ เต็มใบ AGV K สาม นะครับ เป็นตัว Rossi นะครับ Rossi อันนี้ก็ใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ สองถึงสาม ปีแล้วแหละ ก็สภาพประมาณนี้ แปะติ๊กเกอร์แต่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่ำ เป็น สี่หก เป็นตัวที่ Rossi ฉลองแชมป์ในสนามนะครับ รู้สึกว่าฉลามไล่งับปลาน้อยนะครับ ปลาน้อยนี่เป็น Rossi ตามประวัติของหมวกนะครับ ฉลามนี่น่าจะเป็นของโลเรนโซตอนสมัยนั้นในยุคที่แข่งขัน MotoGP ปี สองพัน เท่าไหร่นี่แหละครับ ที่โลเรนโซร่วมทีมกับ Rossi แต่ว่าโลเรนโซโหดมากครับ ปีนั้น อันนี้ให้ดูนะครับ ภายในก็มีรอยตามการใช้งาน ใช้จริงไม่ได้ล้มนะครับ เป็นรอยตก ก็สับได้ พื้นฐานหมวกก็ทั่วไปครับ สับแว่นกันแดดได้ นี่ให้ดูข้างในนะครับว่าระดับหมวกของ AGV มาตรฐานที่เขาใช้นี้ อันนี้เอานวมออกแล้วนะครับ นวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มีสามชิ้น ตามการใช้งาน อันนี้ปิดคาง ก็จะเป็น AGV AGV Made in China ครับ ผลิตจากไชน่าบ้านเรา ผลิตจากจีนครับ หมวกจีน ถามว่าเรื่องของการขับขี่ ผมใช้ขับดูคาติ แปดเก้าเก้า กับ เจ็ดเก้าห้า แล้วก็ขี่รถเล็กนะครับ ก็โอเคนะครับ แต่สิ่งที่ควรมีก็คือเป็นโม่งนะครับ เพื่อให้มันกระชับกับหน้าเรา เวลาขับขี่ลมมันจะไม่ตีนะครับ ก็พยายามเลือกไซส์หมวกให้ถูกกับไซส์หน้าแล้วก็ไซส์หัวของเรา อันนี้เป็นไซส์ L น้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรัม มีค่าบวกลบ ห้าสิบ กรัมครับ ก็ไม่หนักไม่เบาเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่หนักเกินไป ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนวมของเขาเอง นี่เนื่องจากว่าไปทริปล่าสุดแล้วตากฝนกลับมาก็เลยต้องทำความสะอาดก็เลยแกะให้ดูนะครับ ว่ามีตรงนี้ก็จะเป็นนวม นวมก็จะสามารถสั่งซื้อใหม่ได้ครับ เป็นไซส์ของมัน อันนี้ก็จะเป็นไซส์ L นี่ก็เป็นปิดคาง นี่ก็จะเป็นในส่วนของแก้มนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะมีสามชิ้นง่ายๆ ก็เดี๋ยวประกอบให้ดูนะครับ ประกอบให้ดู ก็ขั้นตอนแรกเอานวมใส่ก่อนนะครับ แล้วก็พลิกมา อาจจะไม่ถนัดวันนี้จับมือเดียว นี่ครับ เขาก็จะมีในส่วนของหมุด นะครับ หมุด หมุด กับในส่วนของตัวล็อกเห็นไหมครับ ตัวล็อก ใช้ในการประกอบเข้าหากัน ก็ทางไอตัว ดี ดี Link ออกก่อน เป็นลักษณะของ ดี ดี Link ก็รัดแบบหมวกที่มีมาตรฐานนะครับ ตัวนี้มีมอกนะครับ แต่ ผมถอดออก ผมล็อกออกครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมไทย มาตรฐานไทย ก็อันดับแรก ก็เอาเข้าตำแหน่งเขาก่อนนะครับ อ่า ปอกแป๊กธรรมดาครับ แป๊กแป๊ก แล้วตัวด้านบนนะครับ มันจะเป็น ลักษณะแบบตีนตุ๊กแก แล้วก็พลิกตัวนี้ให้ออกมาข้างนอก แบบนี้ อ่า ก็จัดทรงให้เขานะครับ ก็จะมีตีนตุ๊กแกนะครับ ด้านหน้า อันนี้เราก็เอาเข้า เข้าล็อกเขา กด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า แป๊ก ด้านหน้าสอง ด้านหลังสองครับ นี่ อันนี้ก็อีกจุด อ่า โอเค นี่เป็นตีนตุ๊กแกครับ หนึ่งตำแหน่ง ก็แปะเข้าไป เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น ต่อมา ก็ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวครอบนะครับ ก็ตามตำแหน่งครับ นี้ ง่ายๆเลย ถ้าเป็นบางยี่ห้อ อย่างเช่นอีกใบก็จะเป็นยี่ห้อของ อ่า เค วาย ที ของผมก็จะเป็นแยกนวมซ้ายขวา ก็จะจำนวนชิ้นก็จะเยอะขึ้น อันนี้ ก็จะมี หมุดสามตัว หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ละข้าง แล้วก็ หาตำแหน่งเขาก่อนนะครับ หาตำแหน่งเขาก่อน ก็ดึงไอตัว ดี ดี Link ออกมาตรงร่อง แบบนี้ แล้วก็ใส่ หาตำแหน่งล็อก มีสามจุด มีในเอ่ย มีหนึ่ง สอง แล้วก็ ตรงนี้ สาม นะครับ ก็แป๊กๆเข้าไปตามตำแหน่ง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนละกันครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ ดันเก็บเข้าขอบนะครับ เก็บเข้าขอบให้เรียบร้อย นี่ ก็ มันจะเป็นตีนตุ๊กแกผสมกับในส่วนของตัวล็อกครับ แล้วก็ จัดส่งให้เรียบร้อย ก็ชิ้นที่สอง ตัวนี้ อ่า ใส่ง่ายครับ ใส่ง่าย แต่ว่ามันต้องทำสองมือ เมื่อกี้ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวล็อก นะครับ พร้อมกับเป็นลักษณะของตีนตุ๊กแก ใช้ในการยึด ก็ชิ้นสุดท้าย นี่ ก็จะเป็นปิดคาง ปิดคางก็จะเป็นเขี้ยวลักษณะนี้ครับ แกะง่ายถอดง่ายครับ แต่สิ่งที่ ควร ดูแลก็คือเรื่องของกลิ่น แล้วก็ความสะอาดนะครับ เนื่องจากว่า บางทีเราไปขี่ตากฝนมาเงี้ย เรื่องของกลิ่นมันก็ เวลาใส่ไปมันก็ ขี่ไม่สนุกนะครับ ก็ควรที่จะใช้ ผมใช้เป็นไอ แฟบแบบน้ำครับ ผงซักฟอกแบบน้ำ ทำการ ใช้แปรงขัดแล้วก็ล้าง แล้วก็ตากแดด ตากทั้งตัวหมวก แล้วก็ตากทั้งตัวนวมข้างใน นี่เรียบร้อยปิดคาง ก็ประมาณนี้ นะครับ AGV Misano เค สาม สองพันสิบห้า นะครับ ก็ตอนซื้อมาใหม่ๆ ก็อุปกรณ์อะไรก็มีครับ กล่องอะไรมีหมด ก็ ตอนซื้อตอนนั้นรู้สึกว่าได้มา หกพัน กว่านะครับ ตอนแรกๆ ทุกวันนี้รู้สึกว่าราคาอยู่ สี่พัน กว่าบาท ก็แนะนำครับ ใช้ดี แต่ทรงหมวกก็จะเป็นแบบสไตล์ racing มันก็จะกดกดหน้านิดหนึ่งนะครับ สไตล์ของ AGV ถ้า ยังไงไปลองที่ร้านนะครับ แล้วก็ ให้มันเหมาะสมกับทรงในการเลือกหมวกตัวเองจะดีที่สุดนะครับ ถ้าซื้อออนไลน์มาแล้วมาลองใส่ก็อาจจะทำให้ บางที หมวกสวยทรงสวยแต่ใส่กับหัวเราแล้วมันไม่สบายก็ ขี่รถไม่มีความสุขครับ ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆวิธีการ ประกอบสวมนวมหมวกกันน็อก AGV นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ